เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มิตรรักสหายต้นไม้ไม่ว่าจะมือเก่าหรือมือใหม่ พบกับผมสิภพ Channel วันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการขยายพันธุ์เจ้าต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ทำตามได้เลยนะครับ คลิปนี้ ก่อนที่เราจะนำต้นเงินไหลมาด่างขาวไปขยายพันธุ์ต่อ ให้เราสำรวจดูความพร้อมของต้นไม้ของเราก่อนนะครับ อย่างต้นเงินไหลมาที่เราเลี้ยงมานะครับ จะมีรากอากาศในแต่ละข้อ และก็มียอดลอยสูงกว่าเสาไม้เลื้อยไปมากแล้ว ให้เราสำรวจดูให้ทั่วนะครับ พูดถึงการที่มีเสาหลักหรือเสาไม้เลื้อยนะครับ จะทำให้ต้นเงินไหลมาโตเร็วนะครับ ใบก็จะใหญ่ขึ้น แต่ถ้าหากไม่มีเสาไม้เลื้อยนะครับ ข้อเขาจะยืดยาว ใบก็จะเล็กลงนะครับ เพราะว่าเขาจะส่งอาหารไปเลี้ยงตามข้อนั้นๆแทนนะครับ ทำให้ดูไม่สวยงาม อย่างต้นนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะทำการขยายพันธุ์แล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีการตัดชำต้นเงินไหลมาด่างขาว ต้นนี้กันเลยนะครับ อุปกรณ์ในการตัดชำครั้งนี้นะครับ ผมก็จะใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้นะครับ จริงๆเพื่อนๆก็จะใช้มีดก็ได้นะครับ แต่ว่ากรรไกรสำหรับผมแล้วจะให้ความปลอดภัยในการใช้งานมากกว่านะครับ แล้วก็ใช้สะดวกกว่าด้วยนะครับ โดยผมจะตัดจากยอดข้างบนลงข้างล่างนะครับ ให้เราทำการตัดระหว่างกลางของข้อต่อแต่ละข้อนะครับ ให้ทำการตัดแบบเฉียงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจะเป็นการป้องกันน้ำขังไปในตัว เงินไหลมาด่างขาวนะครับ จะช้ำน้ำได้ง่าย เมื่อตัดแล้วจะสังเกตเห็นมียางสีขาวนะครับ ให้เราทำการพักทิ้งไว้ก่อน จนแห้ง หากเราเจอใบที่เป็นสีขาวล้วนแบบนี้นะครับ ก็ให้ทำการตัดทิ้งแยกไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงส่วนนี้ครับ เขาจะไม่เจริญเติบโตนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีสีเขียวที่ช่วยในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์นั่นเองครับ เรื่องรากของต้นเงินไหลมานั้น จะมีรากสำหรับหากิน เป็นรากฝอยนะครับ เป็นแขนง สีขาว ส่วนรากอากาศนะครับ ก็จะเป็นรากสำหรับยึดเกาะ เสาไม้เลื้อยนั่นเองครับ บางข้อเราจะเห็นว่ามีขนาดยาว ยึดเกาะ กับเสาไม้เลื้อยแน่นเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ค่อยๆแกะออกจากเสานะครับ แต่ถ้าขาดก็อาจจะทำให้เขาชะงักการเจริญเติบโตได้เช่นกันนะครับ ไม่มากก็น้อย การตัดชำข้อ ผมก็จะทำการตัดชำไล่ลงไปเรื่อยๆจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ โดยให้เหลือแถวล่างไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ หากเราพบว่ามีใบช้ำน้ำก็ให้สามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับเพื่อนๆ เมื่อทำการตัดชำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรานำปูนแดงครับ มาทาบริเวณที่เราทำการตัดชำให้ครบทุกข้อเลยนะครับ ปูนแดงนี้จะช่วยในเรื่องของการป้องกันเชื้อรา เมื่อทาเสร็จแล้วก็จะผึ่งไว้ให้แห้งนะครับ เพื่อนๆ เพื่อที่จะให้ปูนแดงซึมเข้าไปในเนื้อของ ข้อนั้นๆนะครับ เผื่อมีคนสงสัยนะครับว่าถ้าไม่ทาปูนแดงจะได้ไหม ผมก็ตอบได้เลยว่า ได้ครับ แต่ก็จะมีความเสี่ยงที่น้องเขาจะติดเชื้อได้นะครับ หากมีเชื้อมาสัมผัส แต่ถ้าทาไว้ก็จะเป็นการป้องกัน ปัญหา และแผลที่ตัดชำก็จะหายไวขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ หากเรามีน้ำยาเร่งรากก็สามารถ ใช้น้ำยาเร่งรากด้วยก็ได้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นน้ำยาเร่งรากของ บี วัน นะครับ เพื่อนๆจะใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ ผมก็จะทำการหยดสัก สองถึงสาม หยดนะครับ กะกะเอาก็ได้นะครับ ในคลิปนี้ผมหนักมือไปหน่อยนะครับ ผมก็จะทำการเทออกแล้วก็ผสมน้ำเปล่าเพิ่มเข้าไปเพื่อเจือจางนะครับ เมื่อปูนแดงแห้งแล้ว หลังจากนั้นก็ สามารถนำมาลงแช่น้ำยาเร่งรากที่ได้ทำการเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ โดยผมจะทำการแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะไปเตรียมวัสดุปลูก กันก่อนเลยนะครับ วัสดุปลูกนี้ผมจะใช้กาบมะพร้าวสับ ประมาณหกส่วนนะครับ ที่ผ่านการแช่น้ำล้างสารแทนนินมาแล้ว ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปการล้างกาบมะพร้าวสับที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็สามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับ ผมก็จะผสมเพอร์ไลท์ลงไปด้วยนะครับ ประมาณสองส่วน หลังจากนั้นนะครับก็จะตามด้วยเวอร์มิคูไลท์นะครับ ก็จะผสมลงในอัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อหก ของจำนวนเพอร์ไลท์ที่เราทำการ ผสมลงไปนะครับ กะกะเอาก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป๊ะมาก ก็เทลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะผสมคลุกเคล้าวัสดุปลูกให้ทั่วถึง จริงๆวัสดุปลูกไม่ตายตัวนะครับเพื่อนๆ สามารถใช้ได้หลากหลายเลยครับ เราจะปรับใช้ตามที่เรามีนะครับ ตามสะดวก เช่น หากมีกาบมะพร้าวสับอย่างเดียวก็สามารถใช้อย่างเดียวได้เลยนะครับ หรือจะเพิ่มดินใบก้ามปู ปุ๋ยมูลไส้เดือน หรือปุ๋ยออฟโมโคส ผสมดินร่วนหน่อยก็ได้นะครับ อย่างละส่วน ก็สามารถใช้ในการเพาะชำในการปลูกได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าขอให้เน้นที่ความโปร่ง ระบายน้ำได้ดี มีความชื้นบ้างนะครับ แต่ไม่แฉะนะครับเพื่อนๆ เมื่อผสมดินวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้ทำการเตรียม ลงกระถางสำหรับเพาะชำได้เลยครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าผมได้เตรียมกระมังใส่น้ำไว้นะครับ เพื่อให้ดูดซับความชื้นขึ้นมานะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเพาะชำต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับก็จะนำต้นเงินไหลมาที่เราทำการแช่น้ำยาเร่งรากทิ้งไว้นะครับ มาลงเพาะชำในกระถางที่เราเตรียมไว้ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ง่ายไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ มือใหม่ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจการขยายพันธุ์ของต้นเงินไหลมาด่างขาว ต้นนี้แล้วนะครับ ส่วนตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆอย่าพลาดชมนะครับ จะเป็นการนำต้นเงินไหลมาที่เราทำการเพาะชำนะครับ เข้าถุงอบนะครับ แล้วก็จะบอกรายละเอียดในการอบ ต้นเงินไหลมานะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ไม่มากก็น้อย ผมสิภพ ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ